โอ้โห 10 ตัว
โอ้
กูกิ๊กไอ้ไม้นี่ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งวาง ไล่ มังกรว่า
ปลา
มีด้วยเหรอวะปลามังกร
เอาพี่ยกไว้นี่ยกไว้
ผมเคยเห็นแต่ที่
เอาไอ้สอนทอดดีกว่า ทอดทีละสามสามสองสอง
เมื่อคืนมึงไปอยู่ไหนมาวะ เราไม่ได้นอนเมื่อคืนอ่ะ อันนี้แหละสมไอ้สุดทอดแหแหละ เดี๋ยวกูมีคลิปให้มึงดูไม่ต้องห่วง
ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้เวรก็จะเข้าก็ไม่ได้ไปเข้าไอ้เหี้ยรออีก
สองผู้หญิงมันเยอะจังเลย
จ่าไอ้ประยุทธ์แหละ
อานี่แหละ จะบางเมืองฟ้า
โหมาคงมีเยอะ
ทุกคน
ทุกสอบอีก
รู้ว่าปลามั่ง
รับตัวอีกต่างหากไอ้เหี้ย
มาตั้งเตาแล้ว
ไปเคลียร์ชาติหน้า ชาตินี้ปล่อยก็ได้เคลียร์ชาติหน้า
อันนี้ปล่อยไม่ได้ ปล่อยให้
โอ้ย
ผ่านอยู่แล้ว กูไม่ได้ทำห่านะไอ้เหี้ย นี่มือหนึ่งแล้ว
แบวมาตั้งนาน
มือหนึ่งจากพระมือหนึ่งจากพระนคร ว่าอาจจะได้เยอะนะเว้ยตั้งแต่ สาวขึ้นมาไม่ดี ไม้มันอ้า
มาอีกละ
ต้องลีลามากครับ
กูนึกว่าจะดักพระ
อันนกแกกูมันไม่เป็นไอ้เหี้ย
ว่ายไปดูหีเขาอยู่เลย
น่าดูดินะเอ้ยปล่อยให้มันลงแล้ว เห็นไหมล่ะรัก ว่าจะคิดจะเบื่อป่ากูต้องรอดแน่ ลากตึก ลากกระชากขึ้นขัด
โอ้
เจอคนเป็นไหม
สัตว์ขึ้นมันนี่เลย
มันทอดมาเป็น 10 20 นาทีไอ้สันมาทีเดียวได้
คุณคือผู้โชคดีแล้วล่ะ คุณคือผู้โชคดีแล้วล่ะ
เอาดิ
ผมคือผู้โชคดี
ฮะเฮ้ยไม่ทันกินข้าวแค่7 โมงเอง
ทอดแล้วตอนเช้าได้15 ตัว
แต่เช้าเลยอ่ะ ผมมาแต่เช้าเลยอ่ะแม่งปลาตีแม่งหวาน
ไอ้คนทอดเป็นมันก็นอนไม่ตื่นเนี่ย
ที่หนึ่งแม่ง 5-6 โล ที่หนึ่งถึงกับ10 โลก็มี
วันนี้มันปลาแหละ
ประมาณเต็มเลยอ่ะ หวานทีเดียวเนี่ย
ปลาหนีไป เราทอดแค่พอเราทอดแค่กินเว้ยแล้วแม่ทอดกลับบ้าน ทอดแค่กินกาบอกว่าทอดแค่กินเรารู้แค่พอประมาณพอ
สูตรใหม่เมื่อคืนนี่ไง ก็ไปชี้แจงฟอว่าถ้าไม่ทำก็โดนแดด ฟอจะโดนแดดแทนผมไหม
เอง เนี่ยพอวะ
ไม่ได้
เฮ้ยปล่อยมันลงก่อน
ทีแรกจะเอาล่ะ
มันลึกนะเนี่ย